ไม่ใช่แฮร์รี่นะพี่ Expecto Patronum ไม่ได้อะพี่ ใช้เป็นดิพี่ ใช้ประจำ
แปลงไม่ได้หรอกพี่
เดี๋ยวหนูหนูแปลงได้แป๊บนึง ไม่เป็น <laughs> ไม่ได้วะ โหพี่ทุกวันนี้หนูยังใช้รูปหมาที่บ้านเป็นรูปโปรไฟล์อยู่เลย
ไม่เคยพี่มีแต่เพื่อนอะปลอมเฟซเป็นผู้ชายมาคุย
เป็นไปไม่ได้หรอก ส่งทางเครื่องบินยังเป็นวันๆเลย ส่งรูปทางอีเมล แชท สไกป์ เฟซไทม์ก็ได้ เยอะแยะอะ
เด็กไทยรู้จักอินเทอร์เน็ตกันเป็นอย่างดี และนี่แหละคือเวทมนต์ที่มีพลังมหาศาล ทั้งใช้รับ ส่งข้อมูลต่างๆ ใช้ทำธุรกรรม สื่อสาร แลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด เป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสังคมในยุคสมัยใหม่ แต่กลับมีกลุ่มนักเวทมนต์ดำที่ใช้วิชาสะกดจิต โฆษณา สร้างข้อมูลเท็จ ปลอมตัวเพื่อล่อลวง แฮ็ก ล้วงข้อมูล เงิน สาปแช่ง กลั่นแกล้ง ปลุกระดมให้สังคมวุ่นวาย ดังนั้นเหล่าจอมเวทผู้พัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไทยในยุคบุกเบิก จึงร่วมก่อตั้งมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยขึ้น เปรียบเสมือนโรงเรียนสำหรับนักเวทน้อยก่อนก้าวสู่โลกเวทมนต์ โดยสร้างหลักสูตรการใช้เวทมนต์ ฝึกฝนทักษะ ทั้งวิชาสร้างอาวุธออนไลน์ อย่าง อีบุ๊ก อีเลิร์นนิ่ง วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ไวรัส โปรแกรมอันตราย เว็บไซต์มนต์ดำ การสะกดจิตล่อลวง ทั้งยังได้สร้างเครือข่ายนักเวทอีกหลายสาย โครงการเครือข่ายผู้ปกครองออนไลน์ นักเวทคุ้มกัน ประกอบด้วย ผู้ปกครอง ครู อาสาสมัครในชุมชน ร่วมร่ายเวทพิทักษ์ภัยออนไลน์ให้แก่เด็กๆ โครงการเด็กไทยรู้เท่าทันสื่อ ไอ ซี ที วิชาปลูกฝังหัวใจนักปราชญ์ให้รู้เท่าทันสื่ออินเทอร์เน็ตไม่หลงไปกับศาสตร์มืด โครงการสายด่วนแจ้งเว็บอันตราย ผิดกฎหมาย ไทยฮอตไลน์ มือปราบมาร ที่เพียงคลิกหรือโทรแจ้ง ก็จะช่วยประสานงานเพื่อกำจัดเว็บไซต์มนต์ดำ พร้อมให้คำปรึกษา โครงการไทยกิฟวิ่ง นักเวทอารี ที่เชื่อมโยงผู้ใจบุญ รวมพลังกาย ใจ และทุนทรัพย์ ช่วยเหลือผู้ขาดแคลน ด้อยโอกาส แม้นักเวทน้อยที่เคยหลงผิด ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก ก็ยังได้โอกาสจากโครงการไอที ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พัฒนาให้เป็นนักเวทสายขาว ใช้วิชาไอทีเลี้ยงตัว และสร้างสรรค์สังคม ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างนักเวทไซเบอร์ที่มีความรู้ และหัวใจดีงาม ใช้พลังสร้างสรรค์ชุมชน สังคม ผู้ด้อยโอกาส และต่อกรกับศาสตร์มืด เพื่อให้เวทมนต์อินเทอร์เน็ตได้เชื่อมโยง และขับเคลื่อนโลกนี้ให้ดีงามต่อไป มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย